ได้เกิดอุบัติเหตุรถทัวร์เหมาลำสองชั้น วิ่งจากเทศบาลเมืองนครพนมไปเมืองพัทยา เกิดอุบัติเหตุชนเกาะกลางถนนมีได้รับผู้บาดเจ็บ ยี่สิบ กว่าราย
เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี ได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถทัวร์เหมาคันสองชั้นแหกโค้งวิ่งข้ามเลนไปอีกฝั่ง
ประมาณยี่สิบรายเนาะ
มาติดเกาะกลางถนนมีผู้ได้รับบาดเจ็บรวม
จากจากจาก
ยี่สิบสาม
จาก
คน
นครพนมจะไป
สถานที่เกิดเหตุ
คณะของเจ้าหน้าที่เทศบาลนครพนมจะไปดูงานที่พัทยา
ถนนสายสามศูนย์สี่กบินบุรีศรีมหาโพธิ์ โค้งบ้านหนองรีหมู่หกตำบลเมืองเก่าจึงรายงานผู้บังคับบัญชาและไปตรวจสอบ เป็นช่วงทางโค้งหักศอกพบรถทัวร์สองชั้นสีน้ำเงินหมายเลขทะเบียน สามศูนย์ ศูนย์สี่เจ็ดเก้า ราชบุรี มาจากด้านฝั่งอำเภอนาดีมุ่งหน้ามาอำเภอกบินบุรีข้ามเลนมาติดเกาะแบ่งเลนสภาพหน้าหม้อรถและด้านท้ายยุบ ผู้ได้รับบาดเจ็บหน่วยกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลกบินบุรีก่อนหน้านี้โดยมีนายชัยฤทธิ์ป้องแก้วเป็นคนขับ
ลงเขามาครับ
ลงอ่าแล้วยังไงต่อครับ
มาผมมาเข้าโค้งเนี่ยมันฉลับตรงเนินมันกระแทกครับ
โอ้โค้งไม่เข้า
ครับ
ครับอืมแล้วเอ่อจากจากไหนไปไหนกัน จะ
จากนครพนมครับจะไปพัทยาครับ
จะจะไป จะไปพัทยาคนผู้โดยสารประมาณเท่าไหร่
สี่สิบครับ
สี่สิบน้องน้องเป็นคนขับหรือเป็นเด็กรถ
คนขับครับ
เป็นคนขับนะครับครับผมอ๋อมันมันมองไม่เห็นหรือมันเอาไม่อยู่
มันเอาไม่อยู่ครับมัน กระโดดขึ้นมาเลยครับ
โอ้มันกระโดดมา โอ้มันเป็นโค้ง
เนี่ยตรงรถตู้พอดี
มาโอ้ครับครับครับ คนคนประมาณเท่าไหร่นะที่ที่รถของคันของน้องขี่มา
สี่สิบครับ
สี่สิบมามากันกี่คันครับ
สี่คันครับ
สี่คันเนาะเราครับครับผมครับครับขอบคุณมากครับ
โอเค
เบื้องต้นรถมาจากไหนยังไงผมหมวดคันนี้
ครับเบื้องต้นรถ รถเนี่ยเป็นรถ เอ่อรับเหมาจาก เทศบาลนะนะเทศบาลนครพนมจะไปดูงานที่พัทยาฮะ ก็มุ่งหน้าจาก โคราชเนี่ยมุ่งหน้าถนนสามทหาร เอ่อคนขับเนี่ย เข้าโค้งแล้วรถเสียหลัก ก็เลยตกลงเกาะกลางถนนครับ
อืม ครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บ
เอ่อมีผู้ได้รับบาดเจ็บประมาณตอนนี้เบื้องต้นประมาณยี่สิบรายแต่ว่าบาดเจ็บไม่เยอะนะครับตอนนี้ถูก นำส่งโรงพยาบาลกบินทร์บุรีครับ
ครับผมครับ
ครับผม
ชื่อชื่อผู้หมวด
ครับผมร้อยตำรวจโทศักรินทร์เกิดผลครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
สำหรับผู้โดยสารรถทัวร์ทั้งหมดเป็นพนักงานครูจากโรงเรียนเทศบาลหนึ่งหนองแสงและโรงเรียนเทศบาลสองถนนบำรุงเมืองสังกัดเทศบาลเมืองนครพนมบรรทุกเต็มคันกว่าสี่สิบคน
มันมันมันเป็นยังไง
มากันทั้งหมดรวมห้าคันเป็นครูจากสังกัดเทศบาลเมืองนครพนมทั้งหกโรงเรียนโดยมาจากจังหวัดนครพนมเพื่อไปทัศนศึกษาที่เทศบาลเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีช่วงปิดเทอม
มันมันมันเป็นยังไง นะอีตอนที่เกิดเหตุเล่าให้ฟังหน่อยครับมันมันเป็นยังไง
โดยคันที่เกิดเหตุเป็นคันที่หนึ่ง
อ่า
มาถึงที่เกิดเหตุเป็นทางโค้ง
มันเป็นข้าราชการครูทั้งหมดเลย
คาดว่าเบรกแตก จึงวิ่งข้ามเลน
รวมรวม
มีครูได้รับบาดเจ็บดังกล่าว
รวมกันประมาณเท่าไหร่
ประมาณสี่สิบ
ซึ่งโชคดีไม่มีผู้เสียชีวิต
สี่
คน
จากจากโรงเรียน
จากโรงเรียนเทศบาลหนึ่งกับเทศบาลสองจังหวัดนครพนมค่ะ
ครับผมครับ จะเรียนถามนายกว่าเอ่อ ก่อนเกิดอุบัติเหตุนี่รถมากันกี่คันจากไหนไปไหนครับ
มากันทั้งหมด ห้าคันนะ ห้าคันก็จากนครพนมครับ
อืม เทศบาลเมืองหรือนคร
เทศบาลเมืองนครพนม
ครับจากจากไหนไปไหนครับนายก
จะไปที่ พัทยา
อืมไปไปกันกี่วัน
ไป ไปกันสามวันครับ
สามวันเป็นเป็นครูทั้งหมดหรือเปล่าครับนายก
เป็นครูฮะ
ทั้งหมดเลย
ฮะ
อืมของนายกนี่มีมีกี่โรงฮะ ในสังกัด
มามาหมดนะฮะแต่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 คันที่เกิดอุบัติเหตุนี่ก็ เป็นครูโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง
อืม ครับมีมีมีกี่โรงเรียนฮะทั้งหมด
หกโรง
หกโรงมาโหมาปิดเทอมช่วงปิดเทอม
ปิดเทอมฮะ
มาเอ่อเมืองพัทยาเนาะ
ครับ
โอ้
ยังโชคดีไม่ไม่ไม่มีใครบาดเจ็บหนัก
อืมบาดเจ็บรวมทั้งหมดกี่คนครับนายก
ก็ยังยังไม่ทราบนะประมาณ สิบกว่ายี่สิบนี่แหละฮะ
โอ
ครึ่ง้คันรถ
ครับโอ้นานายกมาอยู่อยู่คันที่เกิดเหตุด้วยไหม
ผมผมมาคันหลังฮะ
คันหลังครับครับผม ครับนายกชื่อขออนุญาต
นิวัฒน์ครับ
นิวัฒน์นามสกุลครับนายกครับ
เจเวบุญญาครับ
ครับผมครับขอบคุณมากครับ ในเบื้องต้นไม่มีผู้เสียชีวิตมีผู้บาดเจ็บกว่า ยี่สิบ คน มานิสนับบุญรายงานและธนันถ่ายภาพจากปราจีนบุรีครับ